ก็สวัสดีครับพบกับผมมันในช่องหมอมันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับ fnaff นะครับ ตัวนี้นะครับคือมีคนแบบว่า ทักผมมาเนาะเพราะว่าผมยังทำไม่เสร็จนะครับ มันมีตัวหนึ่งก็คือแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนจากแบตหนึ่งร้อย ให้กลายเป็นสามก่อนนะครับ โอเค มันมีตัวแบตเตอรี่ที่เป็นปัญหาก็คือว่า เวลามันติดลบเนี่ย มันจะลบหนึ่งไปเรื่อยๆครับ เวลามันเหลือศูนย์มันจะลบหนึ่งไปเรื่อยๆ แล้วทุกอย่างก็ยังใช้การได้ปกตินะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยผมว่าผมจะทำคลิปให้เขานานแล้วนะ แต่ว่า <laughs> เหมือนกับผมแบบหมดไฟนะ ผมก็เลยไม่ได้ทำ คือไม่อยากทำก็เลยไม่ทำ โอเคครับ ตัวที่เราจะต้องแก้ไขเนี่ย มันอยู่ตัวนี้นะครับ คือตัวแปรแบตหมดยังเนี่ย เริ่มต้นโดยการตั้งค่าตัวแปรแบตหมดยัง ซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับมันเป็นการเช็คว่าแบตเตอรี่เนี่ยยังหมดหรือเปล่า แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ให้เอาออกมา ออกมาไว้บนลูปตลอดไปเลยนะครับ ถ้าแบตเตอรี่น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ตั้งค่าตัวแปร ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนค่าตัวแปรเนี่ยคือให้ลบออกนะครับ ลบคำสั่ง โอเค แล้วก็ไป บวกเพิ่ม ข้อมูล ตั้งค่าตัวแปร มันต้องเปลี่ยนเป็นตั้งค่าตัวแปรแบตหมดยัง นี่ล่ะ ถ้าแบตเตอรี่น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ตั้งค่าตัวแปรแบตหมดยังเท่ากับหนึ่ง คือเปลี่ยนค่าตัวแปรเนี่ยมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตั้งค่าตัวแปรคือจะกำหนดให้มันเป็นตัวนั้นไปเลยนั่นเอง โอเค ทีนี้เราเปลี่ยนแค่นี้แล้วก็ไปเช็คได้เลยนะครับ พอเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ ทุกอย่างจะกดไม่ได้ครับ แต่ว่าแบตยัง ลดลงเหมือนเดิม <laughs> นี่ครับมันอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ ก็ให้เรา เพิ่ม ถ้าเข้ามาอันหนึ่ง เอ่อไหนล่ะ ถ้าตัวนี้ โอเค เพิ่มเข้ามา ถ้า ข้อมูล แบตหมดยังอยู่ไหนล่ะ โอ้ มันอยู่ตรงนี้ แบตหมดยัง ตะกะเท่ากับหนึ่ง ถ้าแบตหมดยังเท่ากับหนึ่งก็ให้ย้ายพวกดูกล้อง พวกเปิดปิดประตู โอเค เข้ามานะครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็กดเล่นดูครับ ทำไม โอ้ผิดผิดผิด ถ้าแบตหมดยัง เท่ากับศูนย์ คือเปิดมาแบตหมดยังมันจะเป็นศูนย์นะครับ คือผมใส่ผิด ถ้ามันเป็นศูนย์ทุกอย่างยังทำงานได้ปกติแบตจะลดได้ปกตินะครับ แต่ถ้ามันเป็นหนึ่งคือไม่ใช่ศูนย์แล้ว มันก็จะไม่ทำงานนะครับ โอเค เหลือศูนย์แล้วมันก็ไม่ลดนะครับ ทุกอย่างก็ เปิดปิดอะไรไม่ได้นะครับ คือมันจะไม่ติดลบนะครับ แต่ว่าถ้าเรา เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าถ้าเราปิดเปิดปิดประตูอยู่ ประตูมันก็จะปิดอยู่อย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเราให้ไปที่ ประตูครับ ปุ่มเปิดปิดประตูซ้าย โอเค มันจะมีตัวแปรเปิดปิดประตูอยู่นะครับ เราก็จำไว้นะครับ ตัวนี้มันจะมีการเช็คแบตหมดยังด้วยครับ ถ้าแบตหมดยังเท่ากับศูนย์เป็นจริงแล้ว ก็ให้ทำการเปิดปิดประตูได้นั่นเองนะครับ คือแบตหมดยังเท่ากับศูนย์ก็คือแบตยังไม่หมดนั่นเอง โอเค ทีนี้เราก็ ให้สร้างมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาเมื่อฉากเริ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย เอาตลอดไปมา โอเค ตลอดไปมันจะการทำการเช็คไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เอาท่า ไม่เอาท่าดีกว่า เอารอจนกว่า รอจนกว่าข้อมูล แบตหมดยังตะกะเท่ากับหนึ่ง ถ้าแบตหมดยัง เท่ากับศูนย์คือแบตยังไม่หมดนะครับ ตัวนี้จะทำการเช็คว่า แบตมันหมดหรือเปล่า ถ้าแบตหมดยังเท่ากับหนึ่งคือแบตหมด ทำไมผมพูดซ้ำอย่างนี้จะงงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแบตหมดยังเท่ากับหนึ่งคือแบตหมด แล้วก็ให้ตั้งค่าตัวแปร ตั้งค่าตัวแปร เปิดปิดประตู อืม ทางไหนวะ เปิดปิดประตูเฉยๆ โอเค เปิดปิดประตู เท่ากับประตูเปิด อืม ประตูเปิดมัน หนึ่งหรือมั้ง โอเค ลองดู คือเราปิดประตูไว้ทั้งหมดเลยครับ พอแบตหมดปุ๊บ โอเค น่าจะปิด เอาเป็นศูนย์ มันก็อยู่อย่างนี้นะครับ คือเราจะต้องจำให้ได้แค่นั้นเอง ทำไมมันไม่ เปิด อ๋อ เราไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ด้วยนะวะ ลองดูคือเราต้องเอารูปลักษณ์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับมา โอเค โอเค เห็นไหมมันเปิดแล้ว แล้วก็ปิดไม่ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ไปที่ สามจุดที่ขวาบนนะครับ กดชุดข้อมูล ก๊อปอันสุดท้ายมา กดถูกต้อง แล้วก็ใส่ชื่อเป็นให้เราจำได้เนาะ จากนั้นไปเปิดปิดประตูอีกอันนึงที่เรายังไม่ใส่นะครับ ให้ไปที่ขวาบนชุดข้อมูลแล้วก็แตกออก เอาตัวนั้นออกมาแตกออก โอเค เราจะได้อันข้างล่างนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวแปรของมันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเปิดปิดประตูทางขวา โอเค เปลี่ยนแค่นี้เนี่ย โอเค ลองปิดไว้ ศูนย์ปุ๊บ โอเค ประตูเปิด เราดูกล้องไม่ได้ แต่ว่ามันยังมีอีกตัวหนึ่งคือถ้าเรากดดูกล้อง โอเค แบตหมดแต่เรายังดูกล้องได้ ทีนี้เราไปที่ตัวปิดกล้อง ตัวปิดกล้องเนี่ยครับ มันจะทำการตั้งค่าตัวแปรดูกล้องเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ เราก็ให้จำตัวนี้ไว้นะครับ เราก็ไปที่ห้องควบคุม <laughs> ตัวนี้จะเป็นการดูกล้องนะครับ คือถ้าแบตยังไม่หมด ดูกล้องเท่ากับหนึ่ง คือเราสามารถดูกล้องได้ใช่ไหม แล้วก็เมื่อดูกล้องเท่ากับศูนย์แสดง ดูกล้องเท่ากับหนึ่ง เมื่อเคาะ โอเค เมื่อเคาะถ้าแบตยังไม่หมด ดูกล้องเท่ากับหนึ่ง คือเราสามารถดูกล้องได้ แล้วก็ให้ซ่อนตัวดูกล้องไว้ จากนั้นกล้องทุกอย่างก็จะแสดงขึ้นมา ตัวนี้ก็จะแสดงด้วย แล้วตัวพอตัวนี้เคาะปุ๊บ ดูกล้องก็เท่ากับศูนย์ พอดูกล้องเท่ากับศูนย์ ตัวนี้ก็จะซ่อนไว้ โอเค เราสามารถตั้งค่าที่ตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะตั้งค่าในตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ให้เมื่อฉากเริ่ม เมื่อฉากเริ่มเหมือนเดิมเลย ตลอดไป รอจนกว่า รอจนกว่าข้อมูล แบตหมดยัง เท่ากับหนึ่ง รอจนกว่าแบตจะหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตัวแปร ดูกล้องอยู่ไหนล่ะ ดูกล้อง เท่ากับศูนย์ โอเค พอเราเปิดกล้องไว้นะครับ แบตเหลือศูนย์ปุ๊บ เราก็กลับมาที่เดิมแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม คลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นยังไงเลยล่ะ ดูไม่ค่อยสนุกเหมือนทุกคลิปนะครับ เพราะผมจะไม่ตัดต่อนะครับ นี่เป็นการอัดในมือถือแบบ แบบแนวตั้งเนาะ ถ้าเอาไปตัดต่อมันจะกลายเป็นแนวนอนนะครับ โอเค เพียวๆอย่างนี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ <laughs> อาการหมดไฟนี่มันแย่จริงๆเลยเนาะ แค่คิดว่าไม่อยากทำมันก็ไม่ทำแล้ว โอเค ไว้เจอกันนะครับ ทุกอย่างก็สามารถเล่นได้ปกติ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน เราไปที่แบตเตอรี่ก่อนครับ สุดท้ายก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนาะ โอเค บ๊ายบาย